ประวัติศาสตร์ไม่ได้บันทึกทุกสิ่ง บางเรื่องราวถูกซ่อนไว้ระหว่างบรรทัด บางตำนานถูกจงใจลบให้เลือนหายไปจากความทรงจำ บนหน้ากระดาษของพระราชหัตถเลขาฉบับหนึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 มีบันทึกสั้นๆ ที่กล่าวถึงภัยคุกคามลี้ลับณเมืองจันทบุรี เรื่องราวของเสือสมิงที่ไม่ได้เกิดจากป่า แต่ข้ามพรมแดนมาจากฝั่งเขมร พร้อมกับอาคมต้องห้าม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าขาน แต่มันคือรหัสลับที่ถูกผนึกไว้ด้วยกาลเวลา รอคอยใครสักคนมาเปิดอ่าน และปลุกตำนานที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง การเดินทางตามรอยบันทึกต้องห้ามฉบับนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น และมันจะพาเราไปสู่ความจริงที่น่าสะพรึงกลัว เกินกว่าใครจะจินตนาการ ณ มุมเงียบสงบของหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ทิวา นักประวัติศาสตร์หนุ่มผู้มีแววตามุ่งมั่นกำลังจมอยู่กับกองเอกสารโบราณ เขาไม่ใช่แค่นักวิชาการ แต่เป็นนักล่า นักล่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ เป้าหมายของเขาคือการตามหาชิ้นส่วนที่ขาดหายไปของบันทึกการเสด็จประพาสเมืองจันทบุรีในปีพ.ศ. 2419 เขาสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างถูกฉีกออกไป บางเรื่องราวถูกทำให้เงียบเสียง แต่ยิ่งค้นหาก็ยิ่งพบแต่ความว่างเปล่า ราวกับว่ามีมือที่มองไม่เห็นคอยขัดขวางไม่ให้เขาเข้าใกล้ความจริงนั้น ความผิดหวังฉายชัดบนใบหน้า แต่ในใจของเขากลับยิ่งลุกโชนด้วยความท้าทาย เพราะเขารู้ดีว่า ปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักซ่อนตัวอยู่ในความเงียบนั่นเอง ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ณ ชายขอบของผืนป่าจันทบุรี ราตรี นักมานุษยวิทยา และผู้สร้างสารคดีอิสระกำลังบันทึกเรื่องราวผ่านเลนส์กล้องของเธอ หญิงชราชาวชองกำลังเล่าตำนานเจ้าป่า ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและแววตาที่เต็มไปด้วยความยำเกรง ราตรีไม่ได้มองหาสิ่งลี้ลับ แต่มองหาความเชื่อที่หล่อหลอมผู้คน เธอเชื่อว่าทุกตำนานมีรากฐานมาจากความจริงบางอย่าง เป็นเสียงสะท้อนของความกลัวและความเคารพที่มนุษย์มีต่อธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่เกินหยั่งถึง โปรเจกต์ล่าสุดของเธอคือการตามหาร่องรอยของจิตวิญญาณแห่งพงไพร โดยไม่รู้เลยว่าเส้นทางของเธอกำลังจะนำพาไปพบกับตำนานที่มีชีวิต และอันตรายเกินกว่าที่เรื่องเล่าใดๆ จะบรรยายได้ ท่ามกลางความวุ่นวายของสนามบินสุวรรณภูมิ ชายชาวอังกฤษสูงวัยในชุดซาฟารีสีเบจก้าวลงจากเครื่องบินด้วยท่าทีสุขุม ดร.จูเลียน ครอฟต์ไม่ใช่นักท่องเที่ยวธรรมดา เขาคือนักประวัติศาสตร์และนักภาษาศาสตร์ผู้เป็นตำนาน อดีตศาสตราจารย์ที่ปรึกษาของทิวา ผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ยุคอาณานิคม และภาษาโบราณที่สาบสูญ ในกระเป๋าหนังใบเก่าของเขาไม่ได้มีเพียงเสื้อผ้า แต่มีความลับที่เดินทางข้ามทวีปมาด้วย การมาเยือนสยามในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อพักผ่อน แต่เพื่อร่วมไขรหัสลับที่อันตรายที่สุดในชีวิตของเขาและลูกศิษย์คนโปรด เพราะเขารู้ดีว่าบันทึกต้องห้ามที่ทิวากำลังตามหา มันมีอยู่จริง และมันกำลังรอพวกเขาอยู่ ในร้านกาแฟสไตล์โคโลเนียลใจกลางกรุงเทพ การพบกันของศิษย์และอาจารย์ได้เริ่มต้นขึ้น ดร.จูเลียนไม่ได้พูดพร่ำทำเพลง เขายื่นซองเอกสารเก่าแก่ให้ทิวา ข้างในนั้นคือสิ่งที่ทิวาตามหามาตลอด สำเนาแผนที่โบราณ สมัยรัชกาลที่ 5 ที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นมาก่อน มันคือส่วนที่หายไปจากบันทึกฉบับทางการ บนแผนที่มีลายมือเขียนข้อความภาษาเขมรโบราณกำกับไว้ พร้อมกับสัญลักษณ์ประหลาดที่ชี้ไปยังจุดหนึ่งในป่าลึกของจันทบุรี แววตาของทิวาเป็นประกายขึ้นมาทันที นี่ไม่ใช่แค่แผนที่ แต่มันคือลายแทง ลายแทงที่จะนำไปสู่ต้นต่อของตำนานเสือสมิง และอาจเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ไขปริศนาทั้งหมดที่เขาเคยสงสัย ใต้แสงไฟสลัวในห้องทำงานที่เต็มไปด้วยหนังสือของทิวา แผนที่โบราณถูกกางออก ดร.จูเลียนผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาโบราณ ชี้ไปยังอักขระที่มุมแผนที่ แล้วแปลความหมายให้ทิวาฟัง มันไม่ใช่แค่บันทึกเรื่องเสือธรรมดา แต่มันคือสูตรการปรุง น้ำมันเสือสมิง และสถานที่ประกอบพิธีกรรม คำพูดของเขาทำให้บรรยากาศในห้องหนักอึ้งขึ้นมาทันที นี่คือหลักฐานที่เชื่อมโยงตำนานเข้ากับไสยศาสตร์มนต์ดำอย่างชัดเจน เป็นการยืนยันว่าเรื่องเล่าสมัยรัชกาลที่ 5 ที่บันทึกไว้นั้นมีมูลมากกว่าที่ใครๆคิด การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การพิสูจน์ประวัติศาสตร์อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการก้าวเข้าสู่โลกของอาถรรพ์ที่วิทยาศาสตร์อาจไม่มีคำตอบ ในขณะเดียวกันที่โฮมสเตย์เล็กๆ ในจันทบุรี ราตรีได้รับอีเมลฉบับหนึ่ง มันมาจากเพื่อนนักวิชาการที่รู้ว่าเธอกำลังทำสารคดีเกี่ยวกับความเชื่อชายแดน ในอีเมลมีภาพแผนที่โบราณแนบมาด้วย เป็นภาพเดียวกับที่ทิวาและดร.จูเลียนกำลังจ้องมองอยู่ หัวใจของราตรีเต้นแรง เมื่อเห็นว่าจุดที่ถูกทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่นั้น คือพื้นที่ป่าที่ชาวบ้านเตือนนักเตือนหนาว่าห้ามย่างกรายเข้าไป เพราะเป็นถิ่นของเจ้าป่า โลกของวิทยาศาสตร์ และโลกของความเชื่อกำลังจะโคจรมาพบกัน และราตรีรู้โดยสัญชาตญาณว่า เรื่องราวที่เธอกำลังจะได้เจอ มันยิ่งใหญ่และอันตรายกว่าสารคดีทุกเรื่องที่เธอเคยทำมา การพบกันของคนสามคนจากสามโลก เกิดขึ้นในบรรยากาศที่ไม่ค่อยเป็นมิตรนักในครั้งนี้ ทิวา นักประวัติศาสตร์ผู้ยึดมั่นในหลักฐาน มองราตรีด้วยสายตาไม่ไว้วางใจ เขาเห็นเธอเป็นเพียงคนทำหนังที่อาจเข้ามาขัดขวางการทำงาน ส่วนราตรี นักมานุษยวิทยา ผู้เชื่อในเรื่องเล่าและจิตวิญญาณ ก็รู้สึกว่าทิวาเป็นพวกหัวแข็งที่มองไม่เห็นอะไรนอกจากตัวอักษรบนกระดาษ มีเพียงดร.จูเลียนที่พยายามเป็นกาวใจเชื่อมคนสองขั้วเข้าด้วยกัน เขาหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า วิทยาศาสตร์และความเชื่อก็เหมือนกลางวันกับกลางคืน เราต้องการทั้งสองอย่างเพื่อเห็นภาพทั้งหมด โดยไม่มีใครรู้ว่า ภาพทั้งหมดที่พวกเขากำลังจะเห็นนั้น มันมืดมิดและน่ากลัวเพียงใด เสียงเครื่องยนต์ของรถจี๊ปเก่า ดังกระหึ่ม พาทั้งสามคน มุ่งหน้าสู่ใจกลางผืนป่าจันทบุรี ยิ่งลึกเข้าไปเท่าไหร่ ทิวทัศน์ก็ยิ่งเปลี่ยนไป ป่าโปร่งค่อยๆกลายเป็นป่าดงดิบที่รกทึบ แสงแดดที่เคยสาดส่อง กลับถูกบดบังด้วยเรือนยอดของต้นไม้สูงใหญ่ บรรยากาศรอบตัวเริ่มเย็นยะเยือกและเงียบสงัดผิดปกติ มีเพียงเสียงลมหายใจของผืนป่าที่ดังอยู่ในหู มันเป็นความเงียบที่น่าอึดอัด ราวกับว่ามีสายตานับร้อยคู่กำลังจ้องมองพวกเขาจากเงามืด พวกเขากำลังล่วงล้ำเข้าไปในอาณาเขตที่ถูกปกครองด้วยกฎเกณฑ์ที่แตกต่าง กฎของพงไพรที่มนุษย์เป็นเพียงผู้มาเยือน และอาจไม่ได้กลับออกไป ในที่สุด รถจี๊ปก็มาหยุดลงที่หน้าวัดป่าเก่าแก่แห่งหนึ่ง สภาพของมันทรุดโทรมตามกาลเวลา แต่ยังคงแฝงไว้ด้วยความขรึมขลัง ที่นี่คือจุดหมายแรกตามที่ระบุไว้ในแผนที่โบราณ ขณะที่พวกเขากำลังก้าวลงจากรถ สายตาของพระภิกษุชรารูปหนึ่งที่กำลังกวาดลานวัดอยู่ ก็จับจ้องมาที่พวกเขา สายตาคู่นั้นสงบนิ่ง แต่กลับมองทะลุเข้าไปถึงในใจ ท่านหยุดกวาดใบไม้แล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่ก้องกังวานว่า สิ่งที่พวกโยมตามหา มันไม่เคยจากไปไหน มันแค่รอเวลาที่จะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง คำพูดของท่านเป็นเหมือนการยืนยันว่า พวกเขามาถูกทางแล้ว และกำลังจะเผชิญหน้ากับตำนานเข้าจริงๆ ใต้แสงตะเกียงริบหรี่ในศาลาวัดเก่า ดร.จูเลียนได้กางเอกสารสำคัญที่สุดออกมา มันคือสำเนาพระราชหัตถเลขาที่บันทึกเหตุการณ์ในปีพ.ศ.
2419 ท่านเริ่มเล่าเรื่องราวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เรื่องของอาจารย์ชาวเขมรผู้มีอาคมแก่กล้า ได้ปรุงน้ำมันเสือสมิงขึ้น แต่ลูกศิษย์3คนกลับขโมยมันไปทาตัวทำให้กลายร่างเป็นเสืออย่างสมบูรณ์ และหนึ่งในนั้นได้พลัดหลงเข้ามาในเขตเมืองจันทบุรี มันเที่ยวไล่ฆ่าคนไปถึง5รายทำให้คำสาปฝังแน่นจนไม่อาจกลับคืนร่างเป็นมนุษย์ได้อีกต่อไป นี่คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นเดียวที่ยืนยันการมีอยู่ของเสือสมิงจากอาคม ไม่ใช่แค่เสือที่กินคนจนวิญญาณสิงสู่ มันคือคำสาปที่เกิดจากความโลภของมนุษย์ และคำสาปนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในป่าแห่งนี้ พระอาวุโสพาทั้งสามคนเดินลึกเข้าไปหลังวัด ไปยังเจดีย์เก่าองค์หนึ่งที่ถูกรากของต้นไทรขนาดใหญ่โอบรัดจนแทบเป็นเนื้อเดียวกัน ท่านชี้ไปที่ฐานของเจดีย์ซึ่งมีอักขระขอมโบราณสลักเอาไว้ นี่คือผนึกที่บรรพบุรุษได้ทำไว้เพื่อจองจำวิญญาณร้ายตนนั้น ท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่กาลเวลาได้กัดกร่อนพลังของอาคม ผนึกกำลังจะเสื่อมสลาย และวิญญาณที่ถูกกักขังมานานนับร้อยปีกำลังจะถูกปลดปล่อย คำพูดของท่านทำให้ทุกคนรู้สึกเย็นวาบไปถึงสันหลัง พวกเขาไม่ได้กำลังตามรอยประวัติศาสตร์อีกต่อไปแล้ว แต่กำลังยืนอยู่บนปากเหวของหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น ทิวาใช้ความรู้ด้านโบราณคดีที่เขาสั่งสมมา ค่อยๆลูบไปตามรอยสลักของอักขระโบราณบนฐานเจดีย์เขาหยิบสมุดบันทึกขึ้นมา แปลความหมายของมันทีละตัว มันไม่ใช่แค่ผนึก แต่มันคือคำเตือน เขาพึมพำออกมา มันเตือนเกี่ยวกับผู้พิทักษ์ที่ถูกสาปให้ต้องเฝ้าสมบัติล้ำค่าที่สุดของมัน นั่นคือดวงใจของมันเอง ราตรีขมวดคิ้ว ดวงใจหรอคะ หมายความว่ายังไง ทิวาส่ายหน้า เขาเองก็ไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของมันเช่นกัน แต่ปริศนาใหม่ได้ถูกโยนเข้ามาแล้ว ดวงใจของผู้พิทักษ์คืออะไร และมันซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่ คืนนั้น หลังจากออกจากวัดป่า พวกเขาตัดสินใจตั้งแคมป์ใกล้กับซากหมู่บ้านร้างที่ปรากฏในแผนที่ ขณะที่ทิวาและดร.จูเลียนกำลังศึกษาแผนที่ต่อ ราตรีที่รู้สึกอึดอัดได้เดินแยกตัวออกมาสำรวจรอบๆ พร้อมกับกล้องในมือ แล้วเธอก็ต้องหยุดชะงัก บนพื้นดินโคลนที่ชื้นแฉะ ปรากฏรอยเท้าของเสือขนาดใหญ่มหึมา มันใหญ่และลึกกว่ารอยเท้าของเสือโคร่งที่เธอเคยเห็นในสารคดีอย่างเทียบไม่ติด สัญชาตญาณของเธอบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ รอยเท้านี้มันสดใหม่เกินไป ราวกับว่าเจ้าของรอยเท้าเพิ่งจะเดินผ่านไปไม่นาน และอาจจะยังเฝ้ามองเธออยู่จากเงามืดในตอนนี้ ทิวารีบตามมาดูเมื่อได้ยินเสียงเรียกของราตรี เขาหยิบไม้บรรทัดพกพาออกมาวัดขนาดของรอยเท้า ตัวเลขที่ปรากฏทำให้เขาต้องส่ายหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา เป็นไปไม่ได้ เสือโคร่งอินโดจีนที่ใหญ่ขนาดนี้ มันสูญพันธุ์ไปจากพื้นที่แถบนี้เกือบหมดแล้ว เขาพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งตัน นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ขัดแย้งกับข้อมูลที่เขามีอยู่โดยสิ้นเชิง เป็นครั้งแรกที่ความเชื่อมั่นในตำราของทิวาเริ่มสั่นคลอน เขามองลึกเข้าไปในความมืดของป่า บางทีอาจจะมีบางสิ่งที่ตำราไม่ได้บันทึกไว้จริงๆก็ได้ เมื่อกลับมาที่แคมป์ ราตรีรีบเปิดดูฟุตเทจจากกล้องวิดีโอที่เธอแอบตั้งทิ้งไว้ เพื่อถ่ายภาพสัตว์ป่าตอนกลางคืน เธอเลื่อนดูภาพไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น วินาทีหนึ่งมีเพียงวินาทีเดียวเท่านั้นที่กล้องจับภาพได้ เงาดำทะมึน ขนาดใหญ่ได้เคลื่อนไหวผ่านหน้าเลนส์ด้วยความเร็วสูง มันมีรูปร่างคล้ายเสืออย่างไม่ต้องสงสัย แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกคือการเคลื่อนไหวของมัน มันไม่ใช่การเคลื่อนไหวของสัตว์สี่เท้า แต่กลับมีจริตและท่วงท่าที่ดูคล้ายมนุษย์อย่างน่าประหลาด ราวกับเป็นนักเต้นระบำแห่งความมืดที่กำลังร่ายรำอยู่ในอาณาเขตของตนเอง พรานนำทางชาวบ้านที่พวกเขาจ้างมา มีสีหน้าวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด เขาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยเสียงสั่นๆว่า เมื่อคืนนี้ขณะที่เขากำลังจะเคลิ้มหลับ เขาได้ยินเสียงคนเรียกชื่อของเขาแว่วมาจากในป่า มันเป็นเสียงที่คุ้นเคย เหมือนเสียงของเพื่อนสนิท แต่เขาก็ไม่กล้าขานรับหรือตอบกลับไป เพราะมันเป็นกฎเหล็กข้อแรกของคนเดินไพรที่สืบทอดกันมาว่า หากได้ยินเสียงเรียกในป่ายามวิกาลห้ามขานรับเด็ดขาด เพราะนั่นอาจไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงของมัน สิ่งที่กำลังล่าพวกเขาอยู่ ท่ามกลางความตึงเครียดที่ก่อตัวขึ้น ดร.จูเลียนพยายามทำลายบรรยากาศด้วยอารมณ์ขันแบบอังกฤษของเขา เขาเห็นชาวบ้านกำลังตำน้ำพริก ระกำ ของดีขึ้นชื่อของเมืองจันทร์ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงลองขอชิมดูคำหนึ่ง ผลลัพธ์คือ ศาสตราจารย์ผู้คงแก่เรียนถึงกับสำลักหน้าดำหน้าแดง ไอโคลกโคลกจนน้ำหูน้ำตาไหล ทิวากับราตรีที่เห็นภาพนั้นก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ เป็นเสียงหัวเราะครั้งแรกนับตั้งแต่การเดินทางเริ่มต้นขึ้น และมันได้ทลายกำแพงความไม่ไว้วางใจ ระหว่างหนุ่มนักประวัติศาสตร์ และสาวนักมานุษยวิทยาลงชั่วขณะหนึ่ง สร้างสายใยบางๆขึ้นมา ท่ามกลางภยันตรายที่รออยู่ การเดินทางยังคงดำเนินต่อไปตามแผนที่โบราณ จนในที่สุดพวกเขาก็ข้ามเขตมาถึงจังหวัดตราด และมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับตำนานโดยตรง นั่นคืออำเภอเขาสมิงที่นั่นเอง พวกเขาได้พบกับศาลเจ้าป่าเล็กๆ ที่ถูกทิ้งร้างตามข้อมูลของพรานท้องถิ่น บนแท่นบูชาที่ผุพัง มีเครื่องรางชิ้นหนึ่งวางอยู่ มันคือ หัวเสือขนาดเล็กที่แกะสลักจากกระดูกอย่างประณีต แต่ที่น่าสนใจคือ อักขระที่สลักอยู่บนนั้นเป็นอักขระแบบเดียวกับที่พวกเขาพบบนฐานเจดีย์แต่ทว่าเครื่องรางชิ้นนี้กลับแตกหักเป็นสองท่อน ราวกับว่าพลังของมันได้เสื่อมสลายไปแล้ว และแล้วในคืนนั้นเอง ฝันร้ายก็ได้กลายเป็นความจริง เสียงผู้หญิงร้องไห้คร่ำครวญดังมาจากชายป่า พรานนำทางที่กำลังเผลอไผล ลืมคำเตือนทุกอย่าง และเดินตามเสียงนั้นไปด้วยความสงสาร ทันใดนั้น เสียงร้องไห้ก็เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องอันโหยหวน ทิวาราตรีและดร.จูเลียน รีบคว้าไฟฉายสาดไปทางต้นเสียง และภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้เลือดในกายของพวกเขากลายเป็นน้ำแข็ง เสือโคร่งที่ใหญ่โตมหึมากำลังยืนตระหง่านอยู่ มันคาบร่างของพรานผู้โชคร้ายไว้ในปาก ก่อนที่มันจะหันขวับมา ดวงตาสีแดงก่ำราวกับถ่านไฟของมัน จ้องลึกเข้ามาในดวงตาของพวกเขาวูบหนึ่ง แล้วจึงหันกลับและหายลับเข้าไปในความมืดมิดของพงไพร ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะ ก่อนที่ทุกคนจะได้สติและวิ่งกลับมาที่รถอย่างไม่คิดชีวิต เสียงหอบหายใจดัง แข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นรัว ทิวา ชายผู้ยึดมั่นในหลักฐานและเหตุผลมาตลอดชีวิต บัดนี้ใบหน้าของเขาซีดเผือดราวกับกระดาษ โลกทั้งใบของเขาพังทลายลงในพริบตา สิ่งที่เขาเห็นมันไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ภาพหลอน แต่มันคืออสูรกายจากตำนานที่มีลมหายใจอยู่จริง หลักการและทฤษฎีทั้งหมดที่เขาเคยร่ำเรียนมา บัดนี้มันไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความน่าสะพรึงกลัวที่อยู่นอกกรอบของวิทยาศาสตร์ ในขณะที่ทิวากับราตรีกำลังปรับสภาพจิตใจ ดร.จูเลียนกลับมีสมาธิจดจ่ออยู่กับเครื่องรางหัวเสือที่แตกหัก ซึ่งเขาเก็บมาจากศาลเจ้า เขาใช้แว่นขยายส่องดูรอยแตกอย่างละเอียด แล้วก็ต้องขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ มันไม่ใช่การแตกหักโดยธรรมชาติ เขากล่าวขึ้น รอยแตกนี้มันเรียบเกินไป ราวกับว่ามันถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนี้ มันไม่ใช่เครื่องรางป้องกันภัย แต่มันคือชิ้นส่วนของกุญแจอะไรบางอย่าง ปริศนาใหม่ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง กุญแจดอกนี้ใช้สำหรับไขอะไรกันแน่ เช้าวันต่อมา ขณะที่บรรยากาศยังคงตึงเครียด ก็มีหญิงสาวชาวบ้านหน้าตาสะสวยคนหนึ่ง เดินออกมาจากป่าด้วยท่าทางอิดโรย เธอบอกว่าเธอเป็นนักท่องเที่ยวที่พลัดหลงกับกลุ่มเพื่อนและขอความช่วยเหลือ ทิวาและดร.จูเลียนกำลังจะเข้าไปช่วย แต่ราตรีกลับสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ แววตาของหญิงสาวคนนั้นดูว่างเปล่าและแข็งกระด้าง และที่สำคัญที่สุด มือของเธอที่ยื่นออกมานั้น มันดูใหญ่และหยาบกร้าน ไม่สมส่วนกับรูปร่างที่บอบบางของเธอเลยแม้แต่น้อย สัญชาตญาณของราตรีร้องเตือนว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ ราตรีตัดสินใจทดสอบบางอย่าง เธอแกล้งทำกล่องไม้ขีดไฟหล่นลงบนพื้น แล้วหันไปขอร้องหญิงสาวคนนั้นด้วยรอยยิ้มว่า พี่สาวคะ พอดีมือฉันไม่ว่างเลย รบกวนช่วยจุดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ หญิงสาวคนนั้นรับกล่องไม้ขีดไปอย่างไม่สงสัย แต่เมื่อเธอพยายามจะหยิบก้านไม้ขีดเล็กๆออกมา เธอกลับทำไม่ได้ อุ้งมือที่ใหญ่และเก้งก้างของเธอไม่สามารถทำงานที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ได้ ทันใดนั้นเอง แววตาที่ว่างเปล่าของเธอก็เปลี่ยนเป็นความดุร้ายและอาฆาตแค้น เธอกรีดร้องออกมาเป็นเสียงที่ไม่ใช่มนุษย์ ก่อนจะหันหลังวิ่งหายกลับเข้าไปในป่าด้วยความเร็วอันน่าทึ่ง ค่ำคืนนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้า ทิวากับราตรีนั่งเฝ้ายามอยู่ข้างกองไฟด้วยกันสองคน ความเงียบและความหนาวเย็นของป่าทำให้ทั้งคู่ขยับเข้ามาใกล้กันโดยไม่รู้ตัว ทิวาเป็นฝ่ายทำลายความเงียบขึ้นก่อน ผมขอโทษนะ ที่เคยดูถูกสิ่งที่คุณเชื่อ เขากล่าว พลางมองเข้าไปในกองไฟ ก่อนจะถอดเสื้อแจ็คเก็ตของตัวเองออก แล้วคลุมไปบนไหล่ของราตรีที่กำลังสั่นเทาจากความหนาว มือของพวกเขาสัมผัสกันโดยบังเอิญ ในจังหวะนั้นสายตาประสานกัน และในวินาทีนั้นเอง ความรู้สึกบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าเป็นเพื่อนร่วมทางก็ได้ก่อตัวขึ้น เป็นความอบอุ่นเล็กๆ ท่ามกลางความมืดมิดและอันตรายที่รายล้อม ในที่สุด ดร.จูเลียนก็ค้นพบบางอย่างที่สำคัญอย่างยิ่งในสมุดบันทึกของพรานโบราณที่ได้มาจากวัดป่า มันคือข้อความที่กล่าวถึงจุดอ่อนของเสือสมิงที่เกิดจากอาคม นั่นคือแนวคิดเรื่องดวงใจนอกกายที่ถูกเก็บไว้ในย่ามหรือภาชนะศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง และนั่นทำให้ดร.จูเลียนอุทานออกมาเสียงดัง เราเข้าใจผิดมาตลอด มันไม่ได้กำลังเฝ้าดวงใจของมัน แต่มันกำลังตามหาภาชนะที่ใช้ผนึกดวงใจของมันต่างหาก เครื่องรางหัวเสือนั่น มันคือชิ้นส่วนของภาชนะผนึกนั่นเอง ทุกอย่างกระจ่างชัดในทันที เป้าหมายของอสูรร้ายไม่ใช่พวกเขา แต่เป็นของในมือของพวกเขา ราวกับจะยืนยันความคิดของดร.จูเลียน เสียงคำรามกึกก้องก็ดังขึ้น จนป่าทั้งป่าสั่นสะเทือน เสือสมิงในร่างจริงได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ได้ซุ่มโจมตีเหมือนครั้งก่อน คราวนี้มันบุกเข้ามาอย่างเปิดเผยและบ้าคลั่ง เป้าหมายของมันชัดเจน มันต้องการกุญแจคืน มันพุ่งเข้าใส่รถจี๊ปด้วยพละกำลังมหาศาล จนรถพังยับเยินในพริบตา ทั้งสามคนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องทิ้งทุกอย่าง แล้ววิ่งหนีเอาชีวิตรอดเข้าไปในป่าลึกที่มืดมิด โดยมีเสียงคำรามแห่งความอาฆาตไล่หลังมาติดๆ การตามล่าที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากหนีหัวซุกหัวซุน ทั้งสามคนก็มาหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำหินเล็กๆ แห่งหนึ่ง ท่ามกลางความมืดและความเหนื่อยล้า ทิวาได้นำข้อมูลทั้งหมดมาปะติดปะต่อกันในหัว แผนที่โบราณ อักขระคำเตือนที่ฐานเจดีย์เครื่องรางรูปหัวเสือที่แตกหัก ซึ่งทำหน้าที่เป็นกุญแจ และเป้าหมายของเสือสมิงที่ต้องการมันคืน ทุกอย่างเชื่อมโยงกันเป็นภาพเดียว และมันชี้ไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่ประกอบพิธีกรรมในตำนานที่ถูกกล่าวถึงในบันทึกของพรานโบราณ ปราสาทหินท้ายจันทบูรณ์ เขาเงยหน้าขึ้นสบตากับอีกสองคน ผมรู้แล้วว่าเราต้องไปที่ไหน รุ่งเช้าของอีกวัน พวกเขาออกเดินทางอีกครั้ง โดยใช้ลำธารสายโบราณเป็นผู้นำทาง ในที่สุด พวกเขาก็ได้พบกับมัน ซากปราสาทหินขอมโบราณที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านเถาวัลย์หนาทึบ มันตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวและเงียบงัน ราวกับถูกโลกลืม บรรยากาศรอบปราสาทเต็มไปด้วยความวังเวงและเยือกเย็นจนน่าขนลุก ทุกย่างก้าวที่เหยียบย่ำลงบนพื้นหินโบราณ ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับจ้องโดยวิญญาณนับร้อยที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ พวกเขารู้ดีว่า นี่คือจุดหมายสุดท้ายของการเดินทาง และอาจเป็นสถานที่สุดท้ายในชีวิตของพวกเขา ณใจกลางของโถงปราสาทที่พังทลาย พวกเขาได้พบกับแท่นบูชาหินขนาดใหญ่ บนแท่นนั้นมีร่องที่ถูกสลักเป็นรูปหัวเสือ ซึ่งมีขนาดพอดีกับเครื่องรางที่พวกเขาเก็บมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทิวาตัดสินใจรวบรวมความกล้า ค่อยๆ บรรจงวางชิ้นส่วนเครื่องรางที่แตกหักลงไปในร่องนั้น ทันใดนั้นเอง เสียงกลไกโบราณก็ดังขึ้นจากใต้ผืนดิน แท่นบูชาหินสั่นสะเทือนก่อนจะเลื่อนออก เผยให้เห็นช่องลับที่ซ่อนอยู่เบื้องล่าง และสิ่งที่อยู่ในนั้น คือย่ามผ้าไหมเก่าแก่ที่ปักด้วยด้ายสีทองเป็นอักขระขอมโบราณ มันคือภาชนะที่ใช้ผนึกดวงใจนอกกายของเสือสมิง วินาทีที่ทิวาเอื้อมมือลงไปหยิบย่ามใบนั้นขึ้นมา เงาทะมึนขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นที่ปากทางเข้าโถงปราสาท เสือสมิงเขมรได้ตามมาถึงแล้ว มันไม่ได้อยู่ในร่างเสือสี่เท้าที่ดุร้าย แต่มันกลับยืนสองขาอย่างสง่างาม ราวกับมนุษย์ ก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆทรุดตัวลง กลายเป็นร่างเสือที่สมบูรณ์แบบต่อหน้าต่อตาพวกเขา มันคำรามขู่เสียงต่ำในลำคอ เขี้ยวอันแหลมคมแยกออกจากกัน ดวงตาสีแดงก่ำของมันไม่ได้มองที่พวกเขา แต่มองจ้องเขม็งไปยังย่ามในมือของทิวา ราวกับจะทวงคืนสิ่งที่เป็นของมันกลับคืนมา สัญชาตญาณแรกของทิวา คือการทำลายย่ามในมือทิ้งเสีย เพื่อจบคำสาปนี้ไปตลอดกาล แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร ราตรีกลับร้องห้ามเขาไว้เสียงดัง อย่าทิวา รอก่อน เธอก้าวออกมาข้างหน้า จ้องลึกเข้าไปในดวงตาสีแดงก่ำของอสูรร้าย ในดวงตานั่น ฉันไม่ได้เห็นแค่ความชั่วร้าย แต่ฉันเห็นความเจ็บปวด ความทรมานของการถูกจองจำมานานนับร้อยปี เป็นครั้งแรกที่ใครบางคนไม่ได้มองมันเป็นแค่สัตว์ประหลาด แต่มองเห็นเศษเสี้ยวของความเป็นมนุษย์ที่ยังหลงเหลืออยู่ วิญญาณที่ถูกกักขังอยู่ในร่างของนักล่า คำพูดของราตรีทำให้ทิวาชะงัก แต่เสือสมิงไม่รออีกต่อไป มันคำรามก้องแล้วกระโจนเข้าใส่พวกเขาอย่างสุดกำลัง ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น ทิวาตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาไม่ได้ทำลายย่าม แต่กลับหันตัวแล้วขว้างมันสุดแรงลงไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่แห้งขอดอยู่กลางโถงปราสาท ร่างของเสือสมิงที่กำลังลอยอยู่กลางอากาศชะงักกึก มันหันไปมองย่ามที่กำลังร่วงหล่นลงไปในความมืด ก่อนจะคำรามออกมาเป็นเสียงสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและอาจจะเป็นความโล่งใจ แล้วจึงกระโจนตามดวงใจของมันลงไปในความมืดมิดอันไร้ที่สิ้นสุดของบ่อน้ำ เสียงกึกก้องกังวานค่อยๆเงียบหายไป เหลือทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดที่น่าใจหาย ทิวาราตรีและดร.จูเลียน ยืนนิ่งที่ปากบ่อ มองลงไปในความมืดที่มองไม่เห็นก้นบึ้ง ทุกอย่างจบลงแล้ว แต่คำถามมากมายกลับผุดขึ้นมาในใจ พวกเขาได้ทำลายมัน หรือเพียงแค่ผนึกมันไว้อีกครั้ง การกระทำของพวกเขาคือการสังหาร หรือคือการปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน ไม่มีใครรู้คำตอบ และบางที รหัสลับที่แท้จริงที่พวกเขาตามหา อาจไม่ใช่การทำลายล้าง แต่คือการเลือกที่จะเข้าใจและให้อภัย และในวันนี้ พวกเขาก็ได้ปลดปล่อยมันไปแล้ว สู่ความมืดมิดที่อาจจะลึกกว่าเดิม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าคุณเชื่อว่า บางตำนานอาจเป็นเรื่องจริง ขอบคุณค่ะ